มา
วางโอ้โฮ
เราพร้อมไหมพี่ยามเรียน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 ศาสตร์มาพร้อมไหมฮะพร้อมที่จะไปจับผีหรือยัง
กดปุ่มทุกปุ่มอยู่ครับตอนนี้ข้างหลังหน้าจอ
อุ้ย
อ๋ออ๋อมันคือกล้องใช่ไหมเดี๋ยวมันกล้องอยู่ไหน
กดมัน มันเอามันเอากล้องไปไอ้นี่ได้ใช่ไหมฮะ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่ใช่ไหม
กล้องอยู่นี่ครับผม
นี่ไงเออนี่ไง
หุยหุยหุย
อุ้ยจับกล้องโอเคมันมีคนอยู่ที่รถไม่ต้องไปได้ใช่ไหมครับ
จะ
<chuckles>
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมี request มาตะกี้ให้เต้คุยกับ
ไม่ได้สิครับ
เออโอเค
ผีครับ
เซนเซอร์ Silly Fools นี่อะไรอะ
เจียงคือ
เซนเซอร์อยู่ที่ใครนะ
เซนเซอร์
เซนเซอร์ Xylophone นี่คืออะไร Silly Fools อะครับ
หมายถึงอันนี้เหรอ
ซิลิฟูเอ่อเป็นไอ้นั่นนะครับไอ้นี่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 ไอ้เครื่องเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ
ฮะ แบตเตอเรี่ยนเหรอ หรืออะไร
ไม่ใช่แบตเตอรี่มันคือภาษาอังกฤษว่าอะไรแล้วอ่ะ
เรียก
เอ่อเครื่องเอ่อ
มันเป็น
อี เอ็ม เอฟ เอ่อเครื่องจับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เครื่องจับเอ่อเอ่อเอ่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
จะเบลโดนอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอาเอา
เอ้าเจ็บแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าละ
ว้าวว้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าละ
โอ้ยอ่ะ
ทำไมโดนลากขึ้นไปอะ
อุ้ยไฟฉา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 ย
ประตูเปิดปิดด้วย
มานี่เร็ว
ไฟฉายไฟฉาย
โอ้จะเบลลืมไปดิ
อ่ะเจมเจมเจมลงเจมลงเจมลง
จะมาลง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 
ลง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 อุ้ยเดี๋ยว
เปิดไฟ
อ๋อเดี๋ยวตกใจหมด
อุ้ย ถ่ายผีถ่ายโดนไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันยังมันยังไม่เปิดเผยหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พื้นที่พื้นทำไมมัน
อ๋อมัน
ร่องรอยผีเหรอ อ๋อ หัวกะโหลก
ไหนนะ หัวกะโหลกเหรอไหนฮะ
รูปหัวกะโหลก
ที่พื้นที่พื้นที่พื้นมาจัดเรียงใหม่อ่ะ
ใช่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 
ใช่ ๆ
ผีแสดงแสนยานุภาพ
โอเคเออเออแล้วรอยเท้าไอไอสแกนนี่เป็นไงบ้างฮะลือ
ไม่ได้เงิน
ครับ
ไหมไหมลองลือไหมไหมลือไหมรุ่นพี่สงบ
หรอแต่เขาไม่เห็นรอยเท้า แต่ว่าลองดูก่อนก็ได้หรือไม่ก็ได้หรือไม่ก็ได้
หรือไม่
อ่าลือไม่นะลือลือไม่
หรือไม่
หรือ
รือ
อะไร
ไม่หรือไม่
ไม่รือไม่
อะไรคือหรือไม่
<laughs> รือไม่
อ๋อไอรอนเมเดน
อ๋อใช่ครับวันนี้เรื่อง
ตลกยามดุผี โอเค
อา
วาย
ว้าวอ่ะแย่แล้วแย่แล้วหยาบละงานหยาบละ
น่าจะเป็นยาเออน่าจะเป็น เฮียแล้วแหละ
มันเหลือเจียงชื่ออะที่เต้ยังไม่ได้ลองอะ
ใช่ครับ
เหลือเจียงชื่อแล้วอะเอาไงดีจะลองอีกรอบไหมฮะ
จะลอง
ก็ต้อง
แต่ถ้ามัน
ไหมคะทุกคน
ก็
ถ้าผิด
เหลืออย่างเดียวแล้วแหละ ลองไหม?
โอเคเจียงชื่อรุ่นพี่สงบเอานะ
ได้ครับได้ครับ
คมเที่ยงนี่ไง
อุ้ย
เจียงซี
เจียงซี
เฮียอีกแล้ว
ทำให้เป็นรูปร่าง
ผีเฮียอีกแล้วผีเฮียอีกแล้วตามขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยมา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 อยู่ไหนก็ไม่รู้
ห้องนี้ไหมห้องไหนห้องนี้ห้องนี้เหรออุ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้นหัวใจเต้น
โอ้โฮ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะมาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
เต้น อุ้ยมาแล้ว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 เรียกหน่อยฮะเรียกหน่อยฮะเต้รอเต้รอ
Come on Come on Come on baby <laughs>
อย่างนี้เขาจะมาไหมฮะเนี่ย
เดี๋ยวสักพักผีเต้น <chuckles> เจียงซีเต้นคุกกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Go show
<laughs>
เนี่ยจะมาเล่นตลกในนี้ไม่ได้นะอุ้ย
yourself
Oh, hell no!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับได้ไหมได้ไหมได้ไหมปาปาปาแล้วปาแล้วปาแล้ว
เออจะเบลโดน
ปาแล้วเจ๊ปาแล้ว
แชะนี่
เจ๊เจ๊พยายามเอาสมุดไล่พยายามสมุดไล่พยายาม
แล้วจะเบลถ่ายรูปแล้วมันไม่ติดอ่ะ
เอ้าแล้วหนังสือ
หรือว่าถ่ายติดหลังผมไป <chuckles>
เออหนังสือไอ้หนังสือทำอะไรได้
ฮะ อ้าว ทำไมพยายามไม่เดินเข้าไปหาแล้วก็
หนังสือ
โอ้ยโดนโดนโดนจะเบลไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว้ายเอ้ย
มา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 
ทุกคนเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือใช่ยังไงก็ไม่บอกกันโถนึกว่าถือไว้ในมืออย่างเดียว
หนังสือเอา เอาวาง เอาวางไว้แล้วล่อให้ผีมาเหยียบครับผม
มามาล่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 า
ต้องวางด้วยโอ้โห โอ้ย แล้วก็แบบแล้วก็แล้วก็ไล่เวทโอ้
ยาว ไป
โอ้โอ้
มีคนเปิดไฟเล่นแล้วอุ้ยอุ้ยสัตว์
มีคนซนน่ะ
ต้น
ไหนซนไหนซน
ก็มันเป็นวิธีเรียกผีไง
อ๋อโอ้ย
นี่ไงได้ผลจริงด้วยเห็นไหม
แล้วมันเตะเตะอ่ะละ
quest ต่อไป quest ต่อไปจะเมลอัญเชิญผีด้วยกระจกต้องอะ
นั่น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  นี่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  เอื้อ
เตะเอ้า
ใครโดน
อ่าง่วง <chuckles>
เออเดี๋ยวนะไม่
ไม่นะนาย
ไม่นะแล้วร่องรอย
ผีกลับมาแล้วผีกลับมาแล้ว
ว้าย
เป็นผีแล้วยังจะมาเตะผีอีกเหรอฮะ <chuckles>
เดี๋ยวมาโดนเดี๋ยวมาโดนโดน
อุ้ย
เราต้องไปหาร่องรอยเราต้องไปหาร่องรอย
เอาเอาเอาโดนเอาโดนกัดคออีกคนนึงอะ
ไม่จะเมลใช้นี่อยู่เอ้ยเอามาจะเมลทำ quest รัวๆ
ต่อไปก็ซิลเวอร์บอม
เดี๋ยวเขาป่าเอง
ถือเองปลาเองทุกอย่างเลยอุ้ย
ใช่
แล้วต้องไปหาร่องรอยไหมไปหาไหมไปหาไหมชั้นใต้ดินไหมใต้ดินไหม
อุ้ย
หาได้หาได้หาได้
ไปไปไปใต้ดินกันไปใต้ดินกันพี่ยามมาเร็วพี่
เขาเริ่มสวดแล้ว
เขามาแล้วเขามา
ยามมาเร็ว เฮ้ย
ใครโดนกัดคอ
จะเมลเอง
ทำไมโดนกัดคอกันง่ายอย่างเลยเนี่ย
ทำไมผีทำไมเฮียเฮี้ยนจังอ่ะ
เขาแบบว่าเอากระจกมามองน่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ
เออ แสงจ้าแสงจ้ามานี่นี่นี่แสงจ้าแสงจ้า
ใครที่ถือกระจกอันนี้อะคะที่จะเมลถืออยู่เนี่ยนี่นี่นี่
อ่าฮะ
ผีจะมาล่าคนที่ถือกระจก
เนี่ยแสงจ้า แสงจ้าแสงจ้า
เอ้า
<clears throat> มาทักทายเลย
เต้จัดให้เต้จัดให้อุ้ยเอา
ยามลองลองลองถือดู
ไม่ไม่ไม่ลองไม่ลอง
แน่
<laughs> ไม่ลองเหรอ
แสงจ้าแสงจ้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรของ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 มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยไหวแล้วนะผมนะ
ไงเต้เอาไอ้นั่น
อ๋อ
ดูดูแล้ว
ไปแล้วเต้เต้เอาไอ้ที่ยิงไอ้นั่นไปแล้วที่ยังไง
เรา เราเอาโปเกบอลไปจับผีได้เลย
เก็บบอล
ได้ได้ได้
ไล่ปลาเลยไล่ปลาเลย
ใคร ใครคิดว่าชุดแม่นสุด
พี่ยามจับให้พี่ยามจับ
เดี๋ยวนะ
พี่ยาม
ไปเอาของเล่นเด็กต้องสาปดีกว่า
มาเลย อะไรฮะ โอเคเต้เรียกนะ
อยู่
อ่ะเรียกแล้ว
มาเลย
พี่ยามพี่ยามเตรียมปลาพี่ยาม
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
รอเลยรอเลย
อย่านะเว้ยไอ้
เรียกแล้วเรียกแล้ว
ไอ้เจ้าเพียงจีอย่านะเว้ยอย่านะ
เรียกแล้ว
จริง
เรียกแล้ว
ว้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอเลยรอเลยรอเลย
ไหน
เกมอะไรเกม
มา
ไหนเพียงจี
รอเลยรอ
แล้ว
เพียงจีอยู่ไหน
เลยรอเลยรอเลยรอเลยมันมาหาเจเมลมันมาหาเจเมล นี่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 
โอ้ย ไอ้เพียงจี ปลาไม่โดนปลาไม่โดนไอ้เอาปลาไม่โดนทำไมปลาไม่โดนล่ะ เฮ้ยไอ้เพียงจีแกโดนนี่โดนไอ้เพียงจี
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออนั่นละนั่นละ
โอ้ย
ชนะแล้วทุกคนเก่งมา
เย้
ก